สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวรวมว่าเจลแต้มสิวที่เราชื่นชอบสำหรับสิวหัวไตสิวหัวหนองหรือว่าสิวอุดตันเนี่ยจะมีผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่เราชื่นชอบบ้าง และจะมีผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่แบบเอ้ยเรารู้สึกว่ามัน work เหมาะกับสิวประเภทนั้นๆบ้างอะถ้าอยากรู้ก็ไปดูกันเลยทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ตัวแรกก่อนนะก็คือเจลแต้มสิวเจลแต้มสิวอะเรามีเยอะมากทุกคนเดี๋ยวเราจะมารีวิวแต่ละตัวให้ทุกคนได้ดูกันเราเริ่มต้นที่ตัวแรกก่อนไหมตัวแรกคือตัวที่เราชอบที่สุดเลยอันนี้บอกเลยว่าเราชอบตัวนี้ที่สุดก็คือตัว Kamedis AC-Clear ตัวนี้ Spot Treatment ตัวนี้เขาจะมีส่วนผสมของตัว Salicylic Acid หรือว่า BHA แล้วก็มีสารสกัดพวก Botanical Extract หรือว่าสารสกัดจากธรรมชาติเนี่ยเยอะมากดังนั้นเนี่ยตัวนี้คือมันช่วยลดการอักเสบลดความมันได้ดีมากเลยทุกคนถ้าใครไม่เคยลองอ่ะเราแนะนำตัวนี้ดีจริงๆตัวนี้แบบไปลองเลยทุกคนคือดีที่สุดสำหรับสิวอักเสบเนี่ยที่เราเคยใช้มาแต่ว่าถ้าใครมีสิวที่เป็นแบบหัวไตหน่อยนะเราแนะนำว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการแต้มนานหน่อยทุกคนตัวต่อมาเราแบบให้คะแนนเท่ากันเลยจัดมาเป็นอันดับ2ก็คือตัว PEURRi Anti Acne Gel ตัวนี้กับตัว BK Acne ส่วนผสมหลักๆของตัว PEURRi อ่ะคือเขาจะมี BHA อะไรก็น่าจะ 2% ร่วมกับตัว Niacinamide ตัว Allium Cepa Extract หรือว่าสารสกัดจากตัวหัวหอมเองดังนั้นเนี่ยตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราชื่นชอบมาเป็นอันดับ2ส่วนตัว BK อ่ะก็เหมือนกันมี BHA เหมือนกันแล้วก็จะมีพวก Centella Extract ตัว Tea Tree Extract แล้วก็มีตัวน่าจะเป็น Thyme Extract ที่ช่วยในการแบบลดการอักเสบได้เอาเป็นว่าผลนะเราคิดว่า2ตัวนี้เท่าๆกันแต่ว่าตัวที่เราชอบมากที่สุดอ่ะก็คือ Kamedis ส่วนตัวที่3ที่เราจะแนะนำก็คือตัว Mentholatum Acne Gel ตัวนี้ก็จะเหมือนตัว BK เลยก็จะมีตัว 2% Salicylic Acid แต่ว่าตัวนี้จะมีตัวเพิ่มมาตัวหนึ่งก็คือตัว Sulfur นะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ ก็แนะนำเหมือนกันอันนี้ก็ให้เป็นตัวที่3เลยส่วน texture ทั้ง3ตัวเดี๋ยวเราจะให้ดูทีละตัวเลยนะตัว Kamedis AC-Clear เนี่ยเนื้อจะเป็นแบบโอ้โหจะเป็นสีแบบดำๆหน่อยทุกคนตัว PEURRi เนี่ยก็จะเป็นเจลใสๆนี่ แล้วก็ตัว BK แล้วก็ตัว Mentholatum โอ้ยไม่ออกเห็นไหมแสดงว่าใช้จริงนะทุกคน อันนี้เราจะให้ดู texture นะทุกคนว่าเอ้ยแต่ละตัวเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง ก็เรียงจากตัวนี้ Kamedis PEURRi BK แล้วก็ตัว Mentholatum นะทุกคนเอาเป็นว่าไปเลือกได้เลยแต่ว่าตัวที่เราชอบที่สุดอะคือ Kamedis ถ้าเป็นสิวหัวเล็กๆหรือว่าหัวหนองเล็กๆหรือว่าเพิ่งแบบเริ่มอักเสบแดงเล็กๆอ่ะเราอ่ะแนะนำว่าใช้พวกนี้ประมาณแบบวัน2วันอ่ะจะยุบเลยแต่ว่าถ้าเป็นสิวไตอ่ะทุกคนหรือว่าสิวไตอ่ะมันเกิดจากการที่แบบเอ้ยมันมีหลายรูขุมขนเนี่ยอักเสบร่วมกันทำให้เม็ดมันใหญ่มากอันนี้อาจจะต้องใช้ระยะเวลานานแบบเกินอาทิตย์ขึ้นไป แต่ว่าสิวหัวเล็กๆอ่ะคือใช้แบบ Kamedis คือแป๊บเดียวยุบหรือว่า PEURRi อ่ะคือดีมากๆ เราก็แนะนำเลยอ่ะต่อมาเลยโหมดที่อ่อนโยนกว่า 4 ตัวแรกนะทุกคน เพราะว่า 4 ตัวแรกอ่ะจะมี 2% BHA ใช่ไหมมันก็จะมีบางคนที่ใช้ตัว BHA เรารู้สึกว่ามันจะทำให้หน้าระคายเคืองเกินไป แล้วก็แบบหน้าแห้งลอก เราก็แนะนำ2ตัวนี้เลย 2 ตัวนี้มันเป็นเจลแต้มสิวที่ช่วยลดการอักเสบได้แต่ว่าไม่มี BHA นะก็คือตัว Kamedis ตัว Calming Lotion ตัวนี้กับตัว HER HYNESS ตัว P-Bio Complete Acne Spot Treatment ก็แนะนำ2ตัวนี้เลย โดยตัวที่เหมาะกับสิวอะเราว่า HER HYNESS เนี่ยแอบเหมาะกว่า เพราะว่าเขาจะมีตัว Willow Bark Extract หรือว่าสารสกัดที่ได้จากธรรมชาติที่มันจะออกฤทธิ์ได้คล้ายกับตัว Salicylic Acid เลยแต่ว่าอ่อนโยนกว่าแล้วก็มีตัว Niacinamide อะไรแบบนี้ช่วยลดการอักเสบร่วมด้วย ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผิวแพ้ง่ายอะใช้ได้แล้วก็แนะนำส่วนตัว Kamedis ตัว Skin Relief เนี่ยเราคิดว่ามันเหมาะสำหรับรอยแดงมากกว่าใครที่แบบมีอาการระคายเคืองหรือว่ารอยแดง ตัวนี้จะช่วยมากกว่า แต่ว่าตัวนี้จะช่วยเรื่องสิว แต่ว่าทั้ง 2 ตัวเนี่ยเหมาะกับผิวแพ้ง่ายหมดเลย เพราะว่าไม่มี BHA ใครใช้ BHA แล้วแบบระคายเคืองก็แนะนำเจลแต้มสิว 2 ตัวนี้เลยคือชอบมาก ถ้าใครรู้สึกว่าเอ้ยใช้ในโหมด skincare แล้วมันยังไม่ได้ผลอยากใช้ในกลุ่มยา อันนี้เราก็แนะนำว่ายาที่ใช้ในการรักษาสิวหรือว่าแต้มสิวเฉพาะจุดอ่ะ มันคือตัวยาเดียวกับที่เราใช้แต้มหน้าเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว Differin benzoyl peroxide Clinda M Lobas หรือว่าตัว Skinoren แต้มเฉพาะจุดก็ได้อันนี้เราก็จะมาแนะนำตัวที่เราใช้ โดยตัวที่เราชอบใช้อ่ะคือตัว Differin ทุกคน คือหลาย ๆ คนอ่ะมี Differin อยู่แล้ว เอามาทาทั่วหน้าอะไรแบบนี้ ถ้าใครมีสิวที่มันอักเสบหรือว่าเป็นไตเฉพาะจุดอ่ะก็สามารถใช้กลุ่ม Differin อะไรแบบนี้แต้มไปได้ หรือว่าใช้ตัว benzoyl peroxide เนี่ยแต้มไปได้ด้วยเหมือนกัน แต่ว่าถ้าใครใช้ Epiduo ก็คือมันเป็นการ combination ระหว่างตัว Differin กับ benzoyl peroxide ให้อยู่แล้วนะทุกคนก็คือไม่ต้องไปเพิ่มอีก คือ Epiduo คือตัวเดียวจบเลย แต่ว่าถ้าใครไม่มีก็สามารถเอาตัว Differin รวมกับตัว benzoyl peroxide ได้ หรือว่าถ้าใครเป็นสิวอักเสบแล้วอยากได้ในกลุ่มของ antibiotic ก็แนะนำในกลุ่มของพวกแบบ Clinda M หรือว่า Lobas เลยกลุ่มพวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มยาปฏิชีวนะ แต่ว่าไม่แนะนำให้ใช้เดี่ยวๆนะ เพราะว่ามันจะเกิดการดื้อยาได้ ถ้าจะใช้แนะนำใช้ร่วมกับตัว benzoyl peroxide นั่นเอง และทั้งหมดที่เราพูดมานะทุกคนก็จะเป็นเหมือนเจลแต้มสิวที่เป็นสิวอักเสบหรือว่าสิวหัวหนอง ก็จะมีคำถามอีกว่าถ้าสิวอุดตันใช้อะไร อันนี้ง่ายมากเลยทุกคนสิวอุดตันก็ใช้กลุ่มวิตามิน A ที่เราใช้อยู่ประจำได้ ไม่ว่าจะเป็นตัว tretinoin Differin หรือว่าตัว Skinoren เองก็ตามก็จะเอามาทาบางๆบริเวณที่มีสิวอุดตันได้เลย อันนี้ก็เป็นอะไรที่ง่ายมากคือ ซื้อมา 1 อย่างคือสามารถ adapt ใช้กับทุกอย่างได้หมดเลย แต่ว่าพวกเจลแต้มสิวพวกนี้จะไม่ค่อยช่วยสิวอุดตันเท่าไหร่นะ ถ้าสิวอุดตันเนี่ยเราแนะนำให้ใช้ยาเป็นหลักเลยสำหรับวันนี้เราก็ได้มารีวิวตัวที่เราชื่นชอบสำหรับการแต้มสิว สิวหัวหนอง สิว ไม่มีหัวสิวอุดตันให้ทุกคนได้รับชมกันแล้วหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนในการตัดสินใจเลือก product เจลแต้มสิวนะทุกคน ส่วนถ้าใครมีตัวไหนเด็ดๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยมาป้ายยาเราได้เลยเราพร้อมที่จะตำเต็มที่ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง EB.Bahboh ด้วยนะทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย